สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ หนักกว่าเดิม เปิดคอมเมนต์หลังกระต่ายโพสต์ตัดพ้อ เปิดคอมเมนต์หลังกระต่าย พรรณนิภา โพสต์ตัดพ้อ ถูกวิจารณ์ล้อเลียน หลังร้องเพลงดัง เรียกได้ว่าหลังจากเจ้าตัวไปออกคอนเสิร์ตและร้องเพลงทรงอย่างแบดของศิลปินเปเปอร์แพนจนทำให้เป็นกระแสดราม่าอาทิเช่น ใครฟังแล้ว คิ้วชนกันมั่ง อย่าว่าแต่ฟังเลยครับ ขนาดนักร้องชายยังเกาคิ้ว ล่าสุดหลังกระแสต่างๆ ทำเอานักร้องสาวต้องออกมาโพสต์ข้อความระบุว่า หนูพยายามพัฒนาและปรับปรุงตัวเองมาตลอด หนูเป็นคนร้องเพลงไม่ได้เพราะอะไรเลย แต่ยังมี เอฟ ซี กลุ่มเล็กๆ ที่คอยให้กำลังใจ และคอยฟังเพลงหนู หนูเสียใจมากนะคะ ที่ทำออกไปได้ไม่ดีพอ หนูไม่รู้ว่าหนูต้องทำตัวยังไงถึงจะถูกใจของทุกคน หนูกดดันมากๆ บางคนเอาหนูไปบูลลี่เรื่องการร้อง หนูแอบเสียใจมากๆ หนูไม่ได้เป็นคนร้องเพลงเพราะหรืออะไรเลย แต่เวลาหนูได้ร้องเพลงหนูมีความสุขมาก มันได้ปลดปล่อยความเครียดได้ดีมากๆ เรื่องการร้องของหนูเป็นมาสักพักแล้วค่ะ แต่หนูพยายามพัฒนาตัวเองมาตลอด เพราะสภาพร่างกายของหนูเองก็ไม่แข็งแรงเท่าไหร่ ถ้าหนูผิดพลาดยังไง ขออภัยด้วยจริงๆนะคะ คือหนูไม่ไหวจริงๆ เรียกได้ว่าหลังกระต่ายออกมาตัดพ้อชาวโซเชียลก็ยิ่งคอมเมนต์หนักเข้าไปอีกถึงเรื่องราวในอดีต เรียกได้ว่างานนี้ดราม่าหนักกว่าเก่าจริง อย่างไรก็ตามเป็นกำลังใจให้กระต่ายจ้า ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ